สวัสดีครับอยู่กับช่องน้องสุพจน์นะครับ
เอา
สวัสดียามเย็นอีกเช่นเคยนะครับ
เต้นแล้ว
ตอนนี้ ครับคนก็จะเต้นช้างก็จะกินครับ
ช้างก็กินคนก็เต้น
คนเต้นไปช้างก็กินอย่างเดียวเลยครับ น้องสุพจน์ไม่สนอะไรครับตอนนี้กินอย่างเดียวเลยครับ
รอก่อนนะรอกิน
น้องสุพจน์ว่าเดี๋ยวกินเสร็จจะ โยกให้ดูนะครับตอนนี้ขอกินเติมพลัง
เอางัดงัดแล้ว
เอออันนี้
ก่อนนะครับ
เออ
นะครับ
งัดงัดเอา
ไม่จะท่าไอ้ละไม่เต้นเนาะ
เอางัดงัดเอา
ออกกำลังกายยามเย็นครับก่อนนอนครับ
เออ เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่ได้เต้นมันนอนไม่หลับ
โอ้นี่สาวเด็ก
จะได้ว่างอยู่วะ
ไม่ได้เต้นมันนอนไม่หลับ
นะครับ เอา
ว่างไม่ได้ว่างสิ
เออยกเข้าไปแล้วลูก
ใช่ว่า
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
สบายจะหนึ่งกิมนี้
น้องสุพจน์ก็จะได้
สบายมันสวย
ลงไปเล่นน้ำอีกนะครับ
ตรงนี้จะไปอาบน้ำมูลค่ะ
พรุ่งนี้จะไปอาบน้ำมูลนะครับ นี่ครับไอ้ถ้าไม่ได้เต้นนี้นอนไม่หลับนะครับแต่น้องสุพจน์นี่ยังไม่โยกเลยครับกินอยู่ครับ
ไม่ไม่รู้ควานหรือช้างนะถ้าไม่ได้เต้นแล้วนอนไม่หลับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าควานหรือช้างครับที่ว่าไม่ได้เต้นแล้วนอนไม่หลับ อ้าวเพลงจบแล้วช้างยังเต้นอยู่ครับ
ครับก่อน
แล้วนะคะผลไม้
มายืนก่อนมามา
สวัสดีครับพี่เขาก่อนลูก
หวัดหวัดดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีก่อนมา
เอ้ยไปสวัสดี
ขอบพระคุณป้าแน
เลยมามานั่งมา
ครับก่อนระวังไอ้จริง
นก่อนเร็วขอบพระคุณป้าแนนก่อนมานี่ก่อน
มานี่ก่อนแล้วมา ไปแล้ว
เอ้ยงง
ขอบคุณป้าแนนก่อน
ครับก่อนแล้ว
อู้
คนเลยเหรอ
ครับก่อน
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูน้องสุพจน์กินใกล้ๆนะครับ
เอ้ยเอ้ยไหวสวยเลย
เด็กว่าสวยจังเลยนะคะเด็กหญิงเอ๋ยเดี๋ยวก็จะไปโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วนะคะ
นี่นะครับ นี่ผลไม้ของเรานะครับ
เขาแก่แก่มุยเอ้ยนะเมา
โอ้ดูตากินด้วยตาเหลือกไปด้วยครับ อร่อยไหม
อาเจียงเมาอาเจียง
อร่อยไหมสุพจน์ นี่จะหมดแล้วครับ
ระวังไอ้เจ้านะ
เยี่ยงถังเลย ดูครับ
แล้วมันตะเกียบไม่เลย
ระวังไอ้มุดเพื่อมากินเด้
เอาเก็บให้หมด
เนาะ
ดูครับดูครับท้องป่องเลยครับโอ้ เป็นอึ่งอ่างอีกแล้วครับดูครับ นี่ครับ อันเอาสุพจน์เต้นไหมผลไม้ชูครับ
โอ้ยเต้นอะไรเมื่อยอิ่มมากเต้นออก
ชิมแล้วอ่ะ ชิมแล้วสิ ก็เดี๋ยวนะคะ
เอ้ยลองให้ดูก่อน
เดี๋ยวจะลองดูครับว่าน้องสุพจน์เราจะเต้นออกไหมครับ
ไม่ลองไม่รู้
เดี๋ยวจะให้เต้นปิดแล้วนะคะหมดแล้ว
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับ เอาอันจัดไป
อุลหบอยู่เลยอัน
น้องหูอ่ะ
งัดงัดไอ้ตรง
นะครับเดี๋ยวน้องสุพจน์ได้เวลาน้องสุพจน์เต้นแล้วครับ
มากๆจากใจจริงๆนะคะ
อ้าวเดี๋ยวแล้วก็ได้เวลาออกกำลังกายนะครับ
ตอนนี้น้องสุพจน์จะงับให้ดูแล้วนะคะ
นี่
จะได้ไปนอนแล้วค่ะจะได้ไปนอนแล้วนะคะโอ้
ครับมาครับหุ่นละฮูมาแล้วครับตอนนี้
แนนนี่
โอ้ย เดี๋ยวครับก็จะเก็บของกินอยู่ตลอดเลยครับ อ้าว อึดอึด
นี่
ครับมีการหันหน้าหนีด้วย
เต้นเลย เต้นเหรอ นี่
โอ้โห
อิ่มแล้วไม่เต้นแล้วเอา
ดูครับน้องชายมีน้องชายออกมาด้วยครับ
ไม่เต้นเดี๋ยวควานเต้น
เต้นเลย
ไปหาน้ำเพชรวันนี้ก็
เต้นเลยไปไปยกไป
คิดไม่ซื่อกับน้ำเพชรเลยนะ
เอาไปยก
เดี๋ยวครับดูดูขาครับดูขาครับโอ้โห
ยกไปเออ ยกไป
ดูขาแล้วครับอ้าว
อนาคต
ในวันนี้ไปหาน้ำเพชรนี่คิดไม่ซื่อกับน้ำเพชรเลยนะครับ อนาคตนี้ได้จะเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ
คนเราจะเป็นพ่อพันธุ์
นี่แบบตั้งแต่เด็กเลยครับ มีแรงตั้งแต่เด็กเลยครับ ดูครับดูมีน้องชายออกมาด้วยครับ ห้อยเต็งๆเต็งๆอยู่ครับนั้น เออมีการแกว่งขาด้วยครับ
ก็เป็นช้างโชว์ช้างแสดง
ทางเต้นทางเล่นหุ่นฮุกครับ ตอนนี้ก็ฝุ่นเต็มตัวเลยครับ
ก็เต้น คุณพี่แนนนะคะ
อยู่นะครับดูครับท้องป่องเลยครับ
ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้รับ
อ่ามีการจะนั่งด้วยครับมีการจะนั่งด้วยครับ จะทำอะไรโชว์ครับโอ้ยดูน้องชายมันเตาะท้อง <laughs> อิดอิด เออ เวลาอีวีน้องชายออกดีดีครับ
เก่งเลยนะดูดิว่า
อันโพเฮ้ย เอามีการนั่งฮุลฮุกด้วยครับครับท่าสวยครับท่าสวย
นะคะ
ท่าสวยเลยครับท่าสวยเลยครับ
เออค่ะ
โอ้ดูครับนอนเล่นฮุลฮุกครับ
รู้สึกว่าอิ่มแล้วขี้เกียจแล้วนอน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 หมุนแล้ว
ครับ สนุกทางขวาสนุกทางช้านะครับ อิ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มขี้เกียจแล้วครับไม่อยากลุกแล้วครับ
เอายก
ดูครับ
ยกยก
นอนเล่นฮุลฮุกก็ได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออจบแล้ว
จบแล้ว
ครับผม
เอาไม่หยุดไม่หยุด ไม่หยุด
ขอบคุณนังเนนึงไง
โอ้
ครับก่อน
พักก่อนแล้ว
เอาครับ
ไปนอนได้เลย
อ้าว อิ่มแล้วไม่อยากลุกเลยครับ
ครับแล้วครับ
ไม่ลุกแล้วทีนี้ไม่ลุก
ครับ
ไม่ลุกแล้วครับไม่ลุกแล้ว
ไม่ตื่นก็ไม่ลุกแล้ว
ครับ
โอ้ไม่ลุกแล้วครับนะครับขี้เกียจแล้วครับอิ่มแล้วครับสงสัยจะอิ่มมากครับดูท้องป่องครับ
ถูกหวย
โอ้ดูท้องป่องครับ
พี่แนนค่ะก็จะลา
ตอนนี้ไม่ลุกแล้วครับดูดูสายตาเขามองมาที่เราครับ
เวลาเลขอะไรก็บอกกันนะครับตะเกครับผม
ดู ดูท้องป่องครับดูท้องป่องครับ
น้องเอ๋ยโตแล้วจะไปอยู่ด้วยไปเนี่ย
เดี๋ยวน้องเอ๋ยโตแล้วก็จะไป
กัน
ลุกดิลุก
คุณพี่เนและคุณตาทิพย์นะคะ
โอ้
ครับตอนนี้ไม่ลุกแล้วครับผม
บ๊ายบายนะคะ
ตอนนี้อิ่มแล้ว
ไว้กลองมัดไอ้เสียแล้ว
ดูลูกตาครับดูครับ
บัวสูงไม่ไปแล้ว
ดูลูกตาครับ
ท้ายนะคะ
พักแล้ว
เอา
คอมา
ดู
พักเลยดิ
ได้นะคะ
ดูลูกตาครับ
พักพักแล้วพัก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 
ควัก ควัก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 อะไรควักฝนบอกควักข้างบนอ่ะ
บัวสูงควักดิดิเนี่ยควักควักยังไง
ควักฝนแบบควักฝน
ควัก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 
The Bluetooth device is ready to pair.
ยิงใส่จะกวักฝนครับฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว ทั้งข้าวทั้งหญ้าจะตายไปตามกันครับ
โอ้ขนาดบุญนี่แน่ไปช่วยแล้ว
เอา
บิตัดไปชิมมัน
เอ
ไม่ลุกจ้ริงๆครับนุ่น
ยขอบคุณหลายๆด้วยครับสเกเน่น
เอ้าไม่ยอมลุกเลย
สเกทิป
<laughs> ไม่ยอมลุกเลยครับ ดูสายตาเขาครับ
นะ
ดูดูดู
เป็นรอสุโพด
ดูทำตาใส่
ไม่กลองมัดเนื้อ
นี่
ไปน้องดิงอยู่ช่วยแช่ตะเลเปิดมูจะไม่เอาอยู่ช่วยตัว
เอาครับ
ดีถ้าไปน้ำเปื้อให้ปุ๊บนะตีเลย
เดี๋ยวจะแบ่งคะแนนให้จาก
อาลุงมาสวัสดีแม่แม่เอฟ
เดิน
ซี หน่อยสมมติ
ตัน YouTube
เออก็นอกก็ยอดไหล
เออ ยศสับนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออใส่
เอาเซ็ง
เอ๊ะจะขโมยลำโพงไปแล้วครับ
ได้เสียงเลยเดี๋ยวไรเซ็งไง
เอาครับจะลุกแล้วครับเอาไม่ลุกจะนอนแล้ว
ลุกมาเร็วเร็ว กินน้ำก่อนเร็ว
โอ้โหดูสายตาครับดูสายตาครับ
เอา กันกัน
ตอนเมื่อเยอะ
เอาสมมติ
น้ำก่อน ครับกันเร็วครับสวย
สวยเลยจ้าสวยเลย
ครับขาสวย
ครับ
ครับ
พาน้องสุพจน์มาบอกฝันดีครับบ๊ายบายน้องสุพจน์บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดินสูงบายบายก่อนเร็วบายบ
บาย
บาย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 แม่แม่
ายบายบายยังไงบายบา
เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ย บายบายเร็วควักเร็ว
บายบายแม่แม่
บายบายเร็ว
เอาฝนเทลงมาแล้ว
บายบายอ่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเอ้ย
นี่ ข้างกว่าครับตอนนี้ฝนลืม มาแล้ว
ฝนลินพอดีเลยค่ะ
อ่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
โอ้ ชอบเต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งให้ด้วย
สวัสดีครับ